กระผมนายอิทธิพลสุขรีอายุ 37 ปี อาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับผม เข้ามาทำงานในกรุงเทพก็ 10 กว่าปีแล้ว และทุกๆปีก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์นี่กลับบ้านที่จังหวัดนครพนม และเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ซึ่งทำให้ชีวิตผมนี่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2544 ผมได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่จังหวัดนครพนม ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เนื่องจากรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งได้สวนทางมาในความมืด ไม่มีไฟข้างหน้า ก็ได้เกิดประสานงากันขึ้น เราก็ไปตามทางเลนซ้ายของเราที่ถูกต้อง เสียงดังระเบิดทึมอย่างแรงเลยครับ ผู้ที่สวนทางมาคือฝ่ายตรงข้ามก็คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผมก็แขนหักข้างซ้าย คิ้วข้างซ้ายนี่ก็แตก เย็บไป 11 เข็มฟันข้างในก็แตกครับผม แล้วก็หัวด้านหลังแล้วก็ฟาดพื้นไป สลบไปครับ แล้วก็ไปฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ทางตำรวจก็แจ้งข้อหา ให้ผมขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตอนนั้นเรารู้สึกว่า มันไม่ถูกต้อง เราก็รู้สึกน้อยใจ เราทำดีมาทั้งชีวิตแล้วทำไมเราทำดีแล้วไม่ได้ดี ก็เลยไปฟังธรรมะศึกษาเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้า ความว่าทุกข์นั้นเกิดจากความคิด คือยิ่งทุกข์ก็ยิ่งคิด แต่ยิ่งคิดมันก็ยิ่งทุกข์ปลอบใจก็ดูใจตัวเองด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ให้มันคิดเรื่องในอดีตที่ผ่านมานั่นแหละ ผมก็พยายามต่อสู้คดี ใช้เวลาเกือบ 10 ปี ทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา แต่ในที่สุดศาลก็ตัดสินจำคุกผม 2 ปี ตอนนี้ผมก็ได้ออกจากคุกมาแล้ว ประมาณ 7 เดือน อยากจะได้เงินสักก้อนนึง เพื่อไปทุนการศึกษาของลูก และก็ได้ไปใช้หนี้ เมื่อครั้งเคยต่อสู้คดี และตัวของผมเอง ก็จะบวช เพื่อหาความสุขสงบที่แท้จริงครับผม